สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อำเภอชะอำจัดพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายในหลวงค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายภคภัทร ส่งวัฒนายุทธ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานจุดธูปเทียนชัยในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เนื่องในโอกาสปีมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอำเภอชะอำ ปลัดอาวุโสอำเภอชะอำ คณะสงฆ์เมืองชะอำ วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมพิธีณโบราณทุ่งเศรษฐี เจดีย์เก่าแก่สมัยทวารวดี บ้านโคกเศรษฐี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยพระครูพิพัฒน์วชิรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอชะอำ เจ้าอาวาสวัดนายางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์วัดในอำเภอชะอำ สิบสาม วัด สามสิบห้า รูป ร่วมทำพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสปีมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นได้ร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในเดือนมหามงคล ทั้งนี้ทางที่ว่าการอำเภอชะอำขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมใจกันสวมใส่เสื้อเหลืองตลอดจนถึงเดือนมหามงคล
จุปัตตวาอเนกาอันตรายาเมภวันตุเต
โรงเรียนวังไกลกังวลจัดโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่ศาลาการประเรียนวัดบุษยบรรพต อำเภอหัวหิน เวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ ดอกเตอร์ราตรีศรีไพวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน จัดพิธีบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าสิบสอง รูป โดยมีนายชุมพลโชคสุชาติ นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนวังไกลกังวล นางยุวนิชสอนศิลป์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและครอบครัวสามเณรเข้าร่วมพิธีบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ โดยดอกเตอร์พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพต ประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธี เวลา แปดนาฬิกาวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดขบวนแห่นาคสามเณรจากสวนสาธารณผลกิ่งเพชร ไปยังวัดบุษยบรรพต และช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาเข้าสู่พิธีบรรพชาสามเณรทั้ง เก้าสิบสอง รูป ได้รับเกียรติจากนายพลกิจพงษ์ไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีบรรพชา พร้อมด้วยนายจอมกิตติสิริกุล กรรมการและเลขาธิการ มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท ดอกเตอร์ราตรีศรีไพวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวล ผู้มีเกียรติและผู้ปกครองร่วมในพิธีบรรพชา มีดอกเตอร์พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพต ประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีบรรพชา โดยสามเณรทั้ง เก้าสิบสอง รูปที่เข้าร่วมโครงการ จะได้มีโอกาสปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดการประพฤติดี ส่งผลดีแก่สังคมโดยส่วนรวม รู้จักใช้เวลาว่างระหว่างปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีจิตสำนึกเคารพเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดี รวมทั้งได้พัฒนาจิตใจ รักษาศีลให้เกิดสติ สมาธิและปัญญา เกิดความรัก ความผูกพัน ความใกล้ชิดกับวัดและศาสนา และสามารถนำหลักธรรมตามพระพุทธศาสนามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ นายกหัวหินลงพื้นที่เปิดทางระบายน้ำพื้นที่ชาวบ้านฝั่งตะวันตกค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอุดมดวงแขประธานสภาเทศบาล นำสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ลงพื้นที่รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านซอยชลประทาน สาม สิบเก้า ผ่านนายเอกรินทร์มณีโรจน์ประธานชุมชนนาปูกล่ำถึงปัญหาน้ำฝนในช่วงฝนตกน้ำระบายไม่ทันเอ่อล้นท่อระบายน้ำแล้วไหลเข้าบ้านเรือนชาวบ้านในซอยดังกล่าวโดยเฉพาะช่วงท้ายซอยพร้อมด้วยนายจิรวัฒน์ พามณีปลัดเทศบาลนายกลยุทธ์กุยุคำผู้อำนวยการสำนักช่างแต่ละฝ่ายลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพื้นที่หาแนวทางและเร่งแก้ไขปัญหาเบื้องต้นด้วยการเตรียมนำเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรเข้าขุดลอกทางระบายน้ำที่ติดกับพื้นที่การรถไฟให้น้ำระบายคล่องตัวออกสู่ท่อลอดของการรถไฟไปทางด้านฝั่งตะวันออกออกสู่โรงบำบัดน้ำเสียถนนแนบเคหาสน์ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวนั้นนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวถึงการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นและการแก้ไขปัญหาระยะยาวทั้งนี้บางช่วงพื้นที่ในเขตเทศบาลที่อยู่ติดเขตการรถไฟทางการรถไฟได้ดำเนินการก่อสร้างถนนและทางระบายน้ำเป็นบางช่วงแล้วในส่วนของเทศบาลเมืองหัวหินตนได้มอบหมายสำนักการช่างสำรวจออกแบบและเร่งจัดสรรงบประมาณเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวชุมชนทางทิศตะวันตกในระยะยาวทุกพื้นที่แต่จะดำเนินการเป็นช่วงๆอย่างไรก็ดีพื้นที่ใดได้รับผลกระทบฝนตกน้ำระบายไม่ทันให้แจ้งผ่านเข้ามาที่ประธานชุมชนและสธ.เขตพื้นที่ได้ทันที
ท้ายซอยนี้คือท้ายซอยชลประทานสามสิบเก้านะครับเราได้รับการร้องเรียนจากประธานชุมชน แล้วก็ผ่านทางท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ผมเองก็ประสาน ทางท่านรองนายกนะครับท่านปลัดท่านผอ.สำนักช่างผอ.ส่วนโยธาผอ.กองช่างสุขาและเจ้าหน้าที่นะครับลงพื้นที่ร่วมกันกับทางชุมชนและสท.นะครับเพื่อที่จะมาดูปัญหาในพื้นที่ปัญหาก็คือเรื่องของเวลาช่วงฝนตกนะครับน้ำก็จะมาล้นจากท่อนะครับแล้วระบายไม่ทันก็จะเข้าบ้านวันนี้เนี่ยเรามาดูในพื้นที่ของรถไฟ นะครับเพื่อที่จะระบายน้ำในช่วงที่ฝนตก นะครับก็เนื่องจากสภาพพื้นที่ของหัวหินนั้นด้านทิศตะวันตกนั้นเป็นภูเขา นะครับแล้วก็จะลาดมาทางทิศตะวันออกคือฝั่งทะเลและมีทางรถไฟเนี่ยขวางอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของรถไฟนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยพื้นที่ก็จะมาชนอยู่ในเขตรถไฟ วันนี้ก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะ มาใช้รถแมคโครของเทศบาลและเจ้าที่ของสำนักช่างและของช่างสุขานั้นมาร่วมกันแก้ปัญหาโดยการขุดลอก รางระบายน้ำนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะรองรับน้ำฝนที่จะตกในช่วงหน้าฝนนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้เดี๋ยวทำงานร่วมกัน ระหว่างชุมชนสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ส่วนของคณะเทศบาลนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ครับเราก็ได้ขอใช้พื้นที่นะครับของการรถไฟ ตลอดแนวทั้ง เขตบ่อฝ้ายจนถึงเขาเต่าซ้ายขวานะครับขอไปข้างละสิบเมตรนะครับแต่ว่าทางการรถไฟนั้นเบื้องต้นก็ให้มาข้างละหกเมตรนะครับในบางส่วนพื้นที่ที่เป็นชุมชนนั้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทางการรถไฟก็จะใช้อาจจะมอบทำถนนให้ด้วยพร้อมท่อระบายน้ำแต่ในส่วนอื่นนั้นเทศบาลจะต้องดำเนินการเองนะครับโดยอาจจะขอเงินอุดหนุนจากหน่วยงานต่างๆมาช่วยเพราะพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เทศบาลจะสามารถดำเนินการเองได้ ก็จะดำเนินการเองด้วยควบคู่กันไปเพื่อเอาประโยชน์ของประชาชนที่มีปัญหากับความเดือดร้อนเป็นที่ตั้งครับให้ได้รับการแก้ไขได้อย่างเร็วที่สุดครับ
สุดมันแข่งมวยไทยรายการ Marvel Air X Legend Fight Pride Month ค่ะ วิวเยาวภาบุรพลชัยนายกสมาคมนักกีฬาโอลิมปิกไทย ผู้อำนวยการศูนย์กีฬาเดอะเลเจนด์อารีนา อดีตนักกีฬาเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม สองพันสี่ เป็นผู้จัดการแข่งขันศิลปะการต่อสู้มวยไทย การต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ สมัครเล่น รายการ Marvel Air X Legend Fight Pride Month ณ ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน โดยการแข่งขันมีนักกีฬาสมัครเข้าร่วมแข่งขัน เก้า คู่ โดยมีนักมวยไทยและนักมวยสากล และนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ การต่อสู้แบบผสมผสาน ต่างสมัครเข้ามาเพื่อแข่งขันประลองฝีมือ ไฮไลท์ของการแข่งขันคือการแข่งขันมวยไทยของสาวหล่อระหว่างฟ้าสดใสเดอะเลเจนด์อารีนากับหลินปิงพุ่มพันตึง ที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วสองครั้ง ครั้งนี้ทั้งคู่ชกกันสนุกสนาน สาดอาวุธเข้าใส่กันแบบครบเครื่องจบสามยก ฟ้าสดใสเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้แบบสุดมัน คู่พิเศษของหนุ่มสวยระหว่างน้องน้ำอิงและน้องนายทั้งสองคนมีใจรักมวยไทยและฝึกมวยไทย เพื่อที่จะแข่งขันรายการนี้ระยะเวลาสองเดือน ทั้งคู่ใช้อาวุธมวยไทย หมัดเท้า สาดแข้งใส่กัน ผลการแข่งขันเสมอกันแบบประทับใจกองเชียร์ มวยสากลสมัครเล่นคู่พิเศษ คู่ของหนุ่มน้อยเคนโตะเดอะเลเจนด์อารีนาและถุงตังพุ่มพันตึง ชกกันสามยก คู่นี้เคนโตะเสียเปรียบรูปร่างแต่สู้ไม่ถอยสาดหมัดใส่กันไม่ยั้ง ประทับใจกองเชียร์ จบการแข่งขันผลแข่งขันเสมอกันไปแบบสุดมัน ผลการแข่งขันคู่อื่นๆ รุกกี้เกียรติบุญส่งชนะเพชรสีเพชรมวยไทย ฟ้าคำรามเดอะเลเจนด์อารีนาประเทศไทย แพ้ ที เค โอ วูฟเกียรติบุญส่งประเทศรัสเซีย ปตักเอกกอคนเขียนข่าวชนะ ที เค โอ พันชัยการูด้าไฟท์คลับ ไกรทองเล็กสิทธิ์อิติสุขโตชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สมชาย คู่สุดท้ายสปีเชียลสองรุมหนึ่ง ยกหนึ่งแกร็ปพิลิง ยกสองมวยไทย ยกหนึ่งการแข่งขันแกร็ปพิลิงแข่งขันห้านาที ฟ้าสยามเดอะเลเจนด์อารีนาเอาชนะคะแนนธนพลรัตนวงศ์ ยกสองมวยไทย ฟ้าสยามเดอะเลเจนด์อารีนาเอาชนะคะแนนธนบดีสงขาว วิวเยาวภากล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้เราจัดขึ้นเพื่อการแสดงออกทางความหลากหลายทางเพศ คือทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถมาเล่นกีฬาต่อสู้ได้ มวยไทย มวยสากล เอ็ม เอ็ม เอ การต่อสู้แบบผสมผสาน แกปพิลิง ซึ่งเราเปิดรับสมัครมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ได้รับการตอบรับจากนักกีฬาดีมาก และวันนี้บรรยากาศการแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนาน มีกองเชียร์ทั้งคนไทยและต่างชาติ และที่ดีคือมีเด็กเยาวชนรุ่น มาชมมาเชียร์นักกีฬาและสนใจเรียนมวยไทย มวยสากล และศิลปะการต่อสู้มากขึ้น รวมถึงชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจ มาชมการแข่งขันและเป็นการพัฒนานักมวยไทยท้องถิ่น ค่ายมวยไทยในหัวหินและพื้นที่ใกล้เคียง และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ